มีลิเกโชเล่ชาติรัฐทำการแสดงให้ท่านได้ดูได้ชมกันร่วมด้วยวงดนตรีปี่พาทย์ของสมเกียรติบริการบ้านกงธนู ธรรมดาลิเกนี้จะเล่นสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะแต่วันนี้มีสองกรณีช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นการแสดงเพลงฉ่อยหน้าฉาก เพลงฉ่อยหน้าฉากที่ผมทำการแสดงในคืนนี้ก็เป็นงานเอออย่างนี้ใช้ได้เลยเนี่ย เออเอาให้ชัดไว้
เออ
ก็เป็นการแสดง แก้บน บนทางคณะเจ้าภาพคืออาจารย์สุชาติบุญสวัสดิ์ได้บนเอาไว้แต่นี้ก็เข้ารับทำงานเรียบร้อยแล้วได้ทำงานเรียบร้อยแล้วก็ มีการแก้บนตามที่บนบานเอาไว้กับหลวงพ่อแป้นบอกว่าถ้าประสบความสำเร็จก็จะนำเพลงฉ่อยมาแก้บนให้กับหลวงพ่อแป้นได้ ชมในคืนวันนี้ได้ฟังการร้องกัน โดยมีคุณพี่เดชาคุณพี่สมบูรณ์บุญสวัสดิ์ก็เป็นเจ้าภาพเป็นผู้ติดต่อแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายก แห่งตำบลสร้อยทองนะฮะคือนายกวัฒนะชูเทียน แล้วก็ทางด้านลอดช่องไทยใบเตยของคุณพี่สามารถคุณพี่จำลองบุญสวัสดิ์ด้วยแล้วก็รถตีดินของผู้ใหญ่สมพงษ์มีชื่อนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนรายการเพลงจับพระรายการข่าวคุณหูหมูตัวเดียวของผมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเพลงฉ่อยซึ่งทางคณะเจ้าภาพก็มีคุณ พี่เดชาบุญสวัสดิ์คุณสมบูรณ์บุญสวัสดิ์บนโดยคนบนนี่ก็คืออาจารย์สุชาติบุญสวัสดิ์นะฮะตอนนี้ก็จะได้แก้บนด้วยการฟังเพลงฉ่อยเอาเราเล่นกันก่อนที่จะได้ชมลิเกนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พบกับผู้ที่จะนำร้องในเพลงฉ่อย หน้าฉากก็มีผมโชเล่เก้าเหรียญแล้วก็พระเอกผู้นำทีมงานที่ขาวที่สุดในประเทศไทยขาวเหมือนหยวกกล้วยพระเอกพงษ์นรินทร์เรืองรองใหญ่หอนเบาหอนหน่อยแล้วก็ทางด้าน
เบามอนิเตอร์หน่อย
ฮะ
เบามอนิเตอร์นิดนึง
แล้วก็พระเอกคนใหม่ชัยมงคลจากละครเรื่องพวกอีเลิงหันษาท่านเคยชมทางละครช่องเจ็ดสีวันนี้มาชมบทบาทการแสดงของลิเกแล้วก็ร้องเพลงฉ่อยหน้าฉากพระเอกคนใหม่ชัยมงคลอันนี้เป็นหลานชายของผม แล้วก็ดาวตลกตุ๊ตู่ร่วม ร้องเพลงฉ่อยหน้าฉากแก้บนให้กับอาจารย์สุชาติบุญสวัสดิ์ท่านฟังแล้วจะมอบรางวัลรางวัลก็ได้นะครับก็เชิญนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกพงษ์นรินทร์เรืองรองแล้วก็พระเอกคนใหม่ชัยมงคลดาวตลกตุ๊ตู่ในเพลงฉ่อยหน้าฉาก
ชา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  องงง ชาองย
เอิงเอ้ยชะ เออไง
สวัสดีครับ เออชาเอยวันนี้มาร้องเพลงช่อยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้อง ทำนองไทยเอ้ยทำนองไทยว่าทำนองไทย
ไทย ไทย
สวัสดีครับก็สวัสดี
น้องน้องพี่พี่หญิงหญิงชายชายร้องได้ด้วย
สวัสดีผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้หญิง
สวัสดี
สวัสดีผู้หญิง
หญิงที่ไม่ใช่ผู้ชาย
สวัสดีผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่เด็กๆ
สวัสดีเด็กๆที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่
เฮ้ย
เอา
แกไปยังเด็กมึง
ร้องวนไปเวียนมาอยู่เนี่ย
ก็กูก็วนอยู่นี่นะก็ผู้ใหญ่ก็เด็กมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
เอาไปเนื้ออื่นบ้างไม่ต้องตามเขา
โอ้โห
เอาเนื้ออื่นนะเนื้ออื่นบ้าง
วนอยู่
หันมาดูคนดูที่มานั่งดู พอเห็นคนดูสิเราก็ชื่นใจ
บางคนมาเดียวบางคนมาคู่
รู้อีก
ดูดูเราก็รู้ได้
คนไหนมาเดียวหรือว่ามาคู่ อาป๊อกมองดูรู้ได้ไง ได้ไงรู้ได้ไง
ผู้ชายดูผู้หญิงดูง่ายจริง
ทำไมอ่ะ
หญิงดูผู้หญิงดูง่ายใหญ่
ดูไงดูไง
ดูยังไง
อ่ะ
ดูยังไงดูง่ายยังไง
ดูยังไงเลย
ดูผู้หญิงนะ ผู้หญิงมีผัวหรือยังไม่มีการเดินท่าทีมันจะแตกต่างไป
ผู้หญิงมีผัวหรือยังไม่มีแต่มีวิธีดูการเดินยังไง ถ้าเดินยังไงสิว่าเดินยังไง
หญิงมีผัวหรือยังไม่มีการเดินท่าทีจะแตกต่างกันไป ผู้หญิงมีผัวหรือยังไม่มี
แต่มีวิธีดูการเดินยังไง
ผู้หญิงไม่มีผัวเดินมาตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีผัวเดินมาตรงนี้จะสะดุดไอ้นู่นสะดุดไอ้นี่ชนเก้าอี้เรื่อยไป
ถ้ามีผัวแล้วต้องเดินชนใช่ไหม
ถ้ามีผัวไม่เดินอย่างนี้เหรอเนี่ย
ฮะ
อ๋อ มันเป็นยังไงล่ะถึงได้เป็นอย่างนั้น
มันเป็นอาการเสียศูนย์ไง
ถ้ามีปลาทองเดินเข้ามาคงต้องตีลังกากิ้งมาแต่ไกล
ไอ้ตัวตลกกันนะ
ก็จะให้เขาตีลังกายังไงเล่า
เอาก็เมียปลาทองเดี๋ยวดูออกปลาทองออกมาเมียร่วมเจ็ดสิบแล้ว
โอ้
เมียแก่แก่มา
เมียแก่
ดีเมียไม่เล่นแพนกิ้ง
พูดถึงเมียอย่าไปพูดถึงมัน
ทำไมอ่ะ
พูดถึงเมียอย่าไปพูดถึงมัน
ทำไม
เมื่อวานทะเลาะกันเรื่องใหญ่
ทะเลาะเรื่องอะไรหรือ
ไม่ได้ตั้งชื่อทะเลาะกันเรื่องอะไร
เอ้า
กูยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
อ๋อ เออคนทะเลาะกันก็ไม่มีเรื่องหรอก
ตั้งชื่อเลยเหรอ
นึกอยากทะเลาะนึกอยากจะเตะเขาก็เตะเลย
นี่ไงตั้งชื่ออะไรวะฉอยรถชนสารเนี่ยเออคนบ้าเลย
หารางวัลท่าชนศาสตร์
ฉอยรถชนสารเองที่บ้าน
พูดถึงเมียแกอย่าไปพูดถึงมัน
ถึงมัน เมื่อวานทะเลาะกันเรื่องใหญ่
ทะเลาะเรื่องอะไรหรือ
ไม่ได้ตั้งชื่อทะเลาะกันเรื่องอะไร กลับบ้านดึกเมียมันก็ด่า ถ้ากลับบ้านช้ายิ่งด่าใหญ่
เดี๋ยวก็ด่าใหญ่เลยนะ
อ๋อมันด่าใหญ่เลย
เหมือนป๋าเดชาไม่มีผิด
เฮ้ยเขาเขาไม่ด่า
เขาไม่ด่าเหรอ
เขาไม่ด่า
เขาทำไม
เมียด่า
กลับบ้านดึกเมียก็ด่า
ก็ด่า กลับบ้านช้ามันก็ด่าใหญ่
โอ้น่ารันทด
มันไล่ให้เราไปนอนในรถคิดแล้วลันทดละสลดใจ
น่าสงสารน่าสงสาร
ไม่ต้องรันทดนอนในรถแก ไม่ต้องรันทดนอนในรถแก
อืม
ร้อนก็เปิดแอร์เย็นก็สบาย
แอเออน่ามีที่ไหนกัน
ทำไม
จูนไหมจูนไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ย แอร์เออน่าไม่มีทั้งหมด
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ฉันนอนน่ะมันรถมอเตอร์ไซค์
นอนที่รถมอเตอร์ไซค์เหรอเนี่ย
ถึงว่า
อ่า
มันไม่มี
มันไม่มียุงยุงก็กัด มันไม่มีมุงยุงมันก็กัด โธ่เอ๋ยสุดอัดแทบจะตาย
โชเล่เอ้ยมาทางนี้ขอถามพี่ทีก็จะได้ไหมมานี่
ถามอะไรถามอะไรอ่ะ
ไม่ถามไม่ถามทายปัญหาก็หน่อยทายปัญหา
อ่า เออ
ดูนะ มีมุ้งอยู่สองมุ้ง
เออ
มีมุ้งอยู่สองมุ้ง
อืม
มุ้งเสือมุ้งยุงนะแกจะเข้ามุ้งไหน
จะข้ามตรงไหน
มุ้งไหน
มี
มุ้ง
มุงไหน
นึกว่ามุง
มุง มียุง
ฟัง อยู่สองมุง
แกฟังนะฟังนะ
อ่า
มีมุ้งอยู่สองมุ้งถ้ามุ้งเสือมุ้งยุงนะแกจะเข้ามุ้งนะ
ถ้าเข้ามุงเสือก็เส้นตายสูงฉันเข้ามุงยุงก็มันเป็นมุงใหญ่ เปอร์เซ็นต์รอดมี
เข้ามุ้งยุง
อ่า
ถ้าเป็นไปเป็นฉันฉันไม่เข้าไปหรอก
ทำไมอ่ะ
ฉันก็นอนอยู่ข้างนอกเพราะมันปลอดภัย
เขาขังยุงไว้ไม่ให้ยุงออกมา
เดี๋ยวรับรางวัล
ขอบคุณครับขอบคุณ
เขาขังยุงไว้ไม่ให้ยุงออกมาแล้วแกเข้าไปหา
ก่อน ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ยุงมันทำไม
ขอบคุณประเดชะขอบคุณอาจารย์สุชาติด้วยนะขอให้ร่ำรวยขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างสูง
เขาขังยุงไว้ไม่ให้ยุงออกมาแล้วแกเข้าไปหายุงมันทำไม
ยุงร้ายกว่าเสือเมียเหนือกว่ายุงยุงร้ายกว่าเสือ
ขอบคุณนะ
เมียเหนือกว่ายุงก็อย่าไปยุ่งเดียวตายเอชา
เดี๋ยวตา
เอชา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 หน่อยแม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสียงใคร
ใคร
โอ้โหจ้าเออมาไง
ใครมาอีกวะเนี่ย
ใครมาอีกอะ
เดินมาถึงที่นี่
ป่าเดชาหาใครมาอีกแล้ว
เดินมาถึงที่นี่
อ้าว
เหนื่อยเต็มทีเหนื่อยตาย
เอาออกมาด้วยหรือไงเนี่ย
จะไปยังไงวะน่ะ
โอ้ย
แล้ว แล้วไอ้ที่ผัดงูมากิน
เอาอะไรมานะยาย
ผัดงู
อะอะไรอ่ะ
ร้าน ผัดงูร้านสร้อยทองเลย
ผัดงู
เอาออกมาทำไมอ่ะ
เอาไว้ไหนล่ะที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
เกมไหนกินกันหมดกันเนี่ย เอามาเดี๋ยวมัน
เอายาย
อ่ะยาย
จะกิน
ยายมานี่ยายมานี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
พงละลิศประคองยายหน่อยเดี๋ยวก็ล้ม
ยาย ยาย
ยายแกเดินไหวไหมเนี่ย
โอ้แย่นะยายนะ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเว้ย
สวัสดีจ้าคุณยายจ๋ายายไปไหนมาเราจ้าคุณยาย
ยายรับรางวัลก่อนยาย
จะมาจากทางหลังจะจับกับทางหน้า
รับรางวัลกันรับรางวัลกัน
ตาไม่ค่อยดี
ขอบคุณนะ
โอ้ย
โอ้
ตาไม่เป็นเงินเป็นทองเลยเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
จะมาจากทางหลังจะจะไปข้างหน้า
สวัสดีจ้ะ
จะยังไม่รู้ว่าจะจะไปข้างไหน
อยากรู้ว่ายายมากับใครกัน
ก็มากันหมดทั้งบ้านอะไรไอ้หวานชาย
โอ้ หมดทั้งบ้านเห็นมียายคนเดียว
ทั้งบ้านมียาคนเดียวนี่แหละไอ้หลานชาย
โอ้
มาคนเดียวแล้ว
น่าจะแบ่งไว้ที่
คนเดียว
น่าจะแบ่งไว้ที่บ้านสักครึ่งหนึ่ง
หัวตาย
ยายยายเคี้ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลิ้นละมั้ง
ยายนี่ดูตึงตึงทั้งหน้าตาอยากจะรู้ว่ายายอายุนะเท่าไหร่
อายุไม่เท่าไรเองแต่ตาคงกันเองไอ้ยังตาโลดไอ้ไอ้ยาย
อายุไม่ใช่ผักตายายจะได้มาลดราคาให้ อายุนะยายแม่ลดเป็นผักชีเลย
ไอ้มาเป็นพวกเราอยากลดให้
อายุมากยังทะมัดทะแมงดูยังแข็งแรงดีน้อยาย
แข็งแรงอะไรกันละ
ทำไมล่ะ
มันปวดมันล้าวก็ที่ขาซ้าย
โอ้
เป็นธรรมดาเกิดมานาน
เขาบอกว่าเกิดพร้อมกันไม่เห็นมันเป็นอะไร เขาเกิดพร้อมกันนี่มันปวด
พร้อมกันใช่ไหม
เออ
หูตาเป็นยังไงบ้าง มันฟามันฟางบ้างไหมเรายาย
โอ้ยหูตายายไม่ค่อยจะเลย
ทำไม
ยายวัดกระตุ่มไปว่าไม่เห็นยังไร
ตาไม่ดีจริง
สายตาแย่
โอ้โหดูตอบ
ๆตา ตาไม่ดีเนาะ
ตาไม่ดีเดี๋ยวนี้ใช้มืออย่างเดียว